กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคน ว่าสิเป็น เอฟ ซี ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดยไม่ได้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแก้วก็อยู่เฮือนฮ่าน้องพรคือเก่า คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนื่องจากว่ามื้อนี้เนาะสาวแก้วก็สิมาอัน ถามรายละเอียดเรื่องที่ว่าบ่าวไทยมาหาเพิ่นอีกครั้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มี ทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะหนุ่มไทยเพิ่นโทรมาหาสาวแก้วได้เรื่องหลายราวที่ว่าอ่า บ่าวไทยมาหาสาวลาวนี่ ว่าตัวว่ายั่วเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง โดยอ่ะสาวแก้วก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปถามรายละเอียดให้รู้ชัดเจนกันไปเลยเนาะว่ามื้อนี้เรื่องราวเป็นแนวใดนั่นก็อ่ะไปเบิ่งไปชม ไปถามจากปากสาวพรพร้อมๆกันเลยพี่น้องเนาะโดยโอเคไปกันเลยเข้าไปหาสาวพรเพิ่นเลยพี่น้องอ่าพ่อทางสาวนวลเพิ่นโดยสบายดีเด้อทางสาวนวล
โดยสบายดี
โดยมานำกันคือเก่าพี่น้องมาหาสาวพรเพิ่นเนาะ
<laughs> แม่นแม่น แม่น
โดยสบายดีสาวพร โดยสาวพรคนงามพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพบมาพ่อเพิ่นคือเก่า
แม่น จังไดน้อกินข้าวเช้าแล้วบ่
ทันได้กินอยู่
อ้าวทันได้กินข้าวสาวแก้ว
อ๋อ
ได้บ่ <laughs> กินข้าวสวยบ่
แม่นข้าวสวย
อ๋อ
เพิ่นบ่เคยกินแต่เช้า
ปกติกินจักโมง
แล้วแต่มื้อเก้าโมงสิบโมง
อ๋อ
อ้าเก้าโมงสิบโมงข้อยสิเป็นสองเทื่อเพิ่นได้ก่อนน่ะ
โดยโดย เนาะอ๋อแบบแบบก็ข่อยนี่แหละสาข่อยก็คือกันแหละ
อ่า
แม่ <laughs>
แต่เทื่อก็ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้า
ฉันบ่
แม่นแม่น
โดย
โอ้ยข้อยรถเที่ยวสองแล้วได้ข่อยน่ะ
อืม
แบบเพิ่นเคยเด้เนาะ
แม่น
อ่า
โดยอะมื้อนี้ก็มานำสาวแก้วเพิ่นสิว่าได้หลายเด้มื้อนี้เนาะ
แม่นก็สิมาถามเรื่องที่ว่าบ่าวไทยเพิ่นมานี่แหละสำนวนเลย
อื
เพราะว่ามีอัน
มบ่
แบบเพิ่นโทรมาถามเฮาก็หลายคนแน่หั้นนะ ว่าเรื่องราวมันเป็นแนวใดแบบว่า สาวพรนี่ให้คำตอบเพิ่น ที่ว่าเพิ่นมาถึงบ้านให้คำตอบเพิ่นแท้บ่แบบนี้นะ
อ๋อฉันบ่
แม่น กับเรื่องหลายๆอย่างเนาะเรื่องที่ว่าทางสาวพรก็ แบบว่าตกลงปลงใจเพิ่นแท้บ่เพิ่นจังเอานั่นเอานี่ให้แม่นแท้บ่สินะ
อ๋อโดยโดย
โดย ทางเฮาก็เนาะก็บ่คักมกคักใจเนาะเพราะว่าบ่เจ็บใจว่าซั่นซะสำนวนน่ะ
แม่นจังไดก็ให้ทางอ่าสาวพรเพิ่นออกมาชี้แจงเนาะเว้าอีกรอบหนึงเนาะ
เพราะว่า แม่น แม่น
โดย
คือเฮาก็ถามไปแล้วเมื่อวานนี้แต่ว่ามันก็ยังบ่คักเนาะ
แม่นแม่นก็หลายคู่หลายคนก็สิของใจอยู่เนาะ
โดย แม่น
ก็ทางอ่าคอมเมนต์เนาะก็ขออนุญาตเนาะพี่น้องก็คือว่าก็หลายอยู่สาวแก้วเอ้ยเพิ่นก็ทักมาว่าโอ้ยสาวลาวต้มมันผู้เฒ่าได้จังซี่ซั่นก็หลายเนาะแต่ว่ามันอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่ามักฮักบ่อันนี้มันก็กระทันหันคือสาวพรเพิ่นเว้าไปก่อนหน้านั้นแหละเนาะ
โดย แม่น แม่น แม่น
กระทันหันก็คือทางสาวพรก็ให้คำตอบบ่ได้ เนาะสาวพรเนาะ
โดย
แม่น
โดยปกติทางสาวพรเพิ่นออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางเพิ่นก็แบบด่วนหลายก็ทาง ผู้เสพผู้สาวผู้ว่าวเฮาก็ต้องอ่าลมกันก่อนฮู้ใจกันไปก่อนเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
โดยโดย
ก็กับทางเฮาก็อยากถามว่าที่เพิ่นมานี่เนาะโสอันนั้นเนาะทางสะพรนี่ให้ความหวังเพิ่นได้บ่
บ่แหละ ก็เราก็คุยกันซื่อๆแล้วก็นับถือเป็นผู้ใหญ่นี่แหละผู้หนึ่งฮักแพงกันไปก่อนว่า
อื ม
โอ้ย
แต่เพิ่นบ่ได้ถามว่าเจ้ามักฮักข่อยอยู่บ่ถามอยู่บ่คำนี้
ถามก็เฮาว่านับถือกันไปก่อนว่าเพิ่นถามก็อิหยังก็
อื
ว่าว่ามื้อหน้ามื้อไหนก็บ่ฮู้ตอนนี้ก็นับถือเป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเฮาว่า
ม โอ
โน
้
ก็ยังบ่ได้คำตอบว่าเออตกลงเป็นฟงเป็นแฟนอิหยังแล้วคบกันบ่ก็ยังบ่ให้นี่
อืม
ก็บ่ได้ความหวังเพิ่น ก็บ่ได้สู้คุยหยังกับเพิ่นหลายนะ
โดยโดยก็แบบเพิ่นมานี่ก็เพิ่นก็แบบว่า
โดย
อ่าสิไปเยี่ยมไปยามเด้อจังซี่บ่
บ่เพิ่นน่ะเห็นแต่ว่าเพิ่นว่า สิไปหาเด้อว่ะ เออว่ามาก็มาแล้วว่ะที่แรกก็มาว่าเดือนตุลาเนาะเพิ่นว่า
โอ้
โดยโดย
เนาะก็เฮาก็ตั้งตัวได้อยู่เนาะพุ่นเนาะเพื่อฮอดพุ่น
แม่นแม่น
บางทีเฮาก็บอกโอ๊ยบ่ต้องมาหยังก็ได้มันยากก็มีอันนี้ว่าบัดแล้วมื้อใหม่ว่ามื้อวันเสาร์เด้ออ้ายสิไปเด้อว่ะ
อ๋อ
อ้าวว่าวันเสาร์ก็มื้ออื่นนี่แล้วว่ะ
แต่ว่ามานี่
เฮาก็บ่ฮู้โต
แบบกะทันหัน
เพิ่นแบบกะทันหันก็แม่นแต่ว่าเพิ่นมานี่เพิ่นบอกว่าสิเมื่อแบบสู่คอเด้อแบบว่าแบบนี้บ่
บ่เพิ่นบ่ได้เว้าเห็นแต่ว่าสิอ้ายสิไปหาว่ะ
โอ้
อื
โอ
ก็เฮาก็
้
ม
คิดว่าเนาะเพิ่นสิมาเบิ่งซื่อๆเนาะว่าเพิ่นว่ามา
แม่นแม่น
แม่น
เบิ่งว่าชีวิตการเป็นอยู่เฮาเป็นจั่งใดบ่หรือว่าใดนี่เฮาก็
แม่นมาเบิ่งว่าหน้าตาเราเป็นแบบใด่
แม น
อ่า
แม่น
อันนั้นแหละค่ะ
บ่แม่นว่าคิดว่าเราให้ความหวังว่ามาไหว้มาขอโลด
บ่บ่เคยเว้าจักเทื่อแบบเนี้ยของเฮายังบ่ได้คบกันเนาะคันว่าเฮา
เนาะ โดยอืมโดยโดย
โดย
คบกันโอ้ดนแล้วบ่ ก็ว่าไปว่าอยากมาคบมาหยัง
โอ้ย บัดนี้มาแบบซุมมือเปิดว่าสาวลาวตั๋วเนาะ
โดย
โดย
อันนี้
อ่ากับอีกอย่างนะสะนวนเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเงินมาให้สาวลาวเพิ่นว่า
โอ
ข้อยว่าจะข้องใจอยู่แม่นแท้บ่ว่าซั่นนะ
้
บ่แม่นเดะเห็นเพิ่นเว้ามื้อนั้นเพิ่นเว้าว่าเพิ่นถือเงินมาสองหมื่นเนาะเพิ่นว่า
บ่แม่นบ่
สองหมื่นห้า
โลสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าบ่
แม่นสองหมื่น
บ่
แม่น
ห้าเนาะคลิปแรกแม่นแม่น
สองหมื่นห้าเนาะ แต่เพิ่นว่านั่นการใช้จ่ายก็บ่รู้จักว่าเพิ่นหมดเท่าใดก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะอันเรื่องนี้ก็
ไกลอันบ่ยินเสียง อื
โดย
มโดยโดย
แต่ว่า
อย่าว่า
ทางเพิ่นนี่บ่ได้ให้เจ้าแท้สองหมื่นแม่นบ่สองหมื่นห้า
บ่ บ่
อ๋อ ก็ทางสาวลาวก็บ่ได้ตั๋วเพิ่นไหนเนาะ
แม่นก็ว่าตามสื่อที่เฮาได้รับจากเพิ่นหั้นแหละเนาะ
แม่น
แม่น
ก็ซื้อแบบอ่าได้ง่ายกับข้าวกับน้ำมากินนำกันแม่นบ่
แม่นแม่น แม่นเพิ่นให้มาก็แบบนั้นซื้อกับ
อ๋อโดยโดย
โดย
ของอยู่ของกินกินนำกันนี่แหละ
แม่น
กับอีกอย่างเพิ่นก็บอกว่า สาวลาวนี่หลอกเอาเงินข้อยว่าซั่นนะแล้วก็ไปแบ่งไปปันกับไปว่าพวกที่มาถ่ายแบบนี้นะ
โอ้ยบ่แม่นความจริง
แม่น
บ่แม่นเด้อ
เด้อพ่อแม่พี่น้องทางเฮานี่ก็บ่ได้ฮู้อีโน่อีนี่หยังแน่เนาะ
แม่น ทางสาวแก้วก็บ่พอใจแน่เนาะ
อื
แบบว่าบ่พอใจแบบไรสนวนเพราะว่าทางมันบ่ความจริงเด้ความจริงมันบ่แม่นแบบนั้น
ม อืมบ่จบบ่งามเนาะ
แม่นมันบ่งามทางเฮาก็อยากให้ถูกให้ต้องกันเนาะ
แม่นแม่น
มันบ่แม่นที่ว่าว่าเอาเงินมาให้สะพรได้แบ่งกันกับมันพวกที่เฮาถ่าย
แม่น
แม่นพวกใส่ทำลงไป
แม่นพวกที่ถ่ายทำลงไปแต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่นพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ขึ้น
ซี ทุกคนเลยเนาะ
แม่นแม่น
โดยมัน
ถ้าว่าเป็นผู้ว่าผู้สาวก็มันก็ขึ้นก็อยู่กับผู้ว่าผู้สาวเพิ่นอยากให้น้อยให้หลายมันก็เรื่องของเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
ทางเฮาก็แม่นสิบ่ได้รับรู้เรื่องนี้เนาะ
โดยแต่เพิ่นสิให้เท่าไรก็เฮาก็บ่ฮู้คือเพิ่น
โดย แม่น
แต่ว่าที่แบ่งกันนี่มันบ่แม่นเฮาบ่ได้แบ่งเด้เฮาบ่ได้เอาหยังเนาะ
แม่นแม่น อ๋อเพิ่นโทรมาทางเจ้าหรือว่าเพิ่นทักมาบ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นก็โทรมาทางข้อยตรงโลด
อืม
เพิ่นบอกว่า ทางเจ้านี่ สิบอกสะพรตั๋วข่อยบ่ว่าซั่นเพิ่นเมื่อแบบว่าเพิ่นบ่สมหวังเนาะ
โอ้
เพิ่นบอกว่าสะพรนี่ อันยังบ่ให้คำตอบเพิ่นแบบนี้นะเพิ่นบอกว่าคล้ายๆแบบว่าเพิ่นเล่าว่าเพิ่น
อ๋อ
ผิดอันผิดหวังว่าซั่นซะสมมุติ
อ๋อโดยโดย
โดยเพิ่นน่ะบอก
จังใดก็เรื่องนี้เนาะก็อยากให้ชี้แจงด้วยความชัดเจนเนาะทางเฮานี่ก็ได้
แม่น แม่น
ก็คือว่าคือทางเฮานี่ได้เป็นแต่สะพานบุญความฮักหรือว่าสะพานแบบ
แม่น
พานำทางมาซื่อๆแต่ว่าขึ้นว่าความฮักมักบ่มันก็ขึ้นอยู่กับสองคนคือเฮาแนะนำไป
โดย แม่น
แม่นแหละเนาะ
แหละเนาะ
แม่น
แม่นมันก็บ่เกี่ยวกับเฮาที่ผู้ถ่ายทำหรือว่าถ่ายคลิปลงไป
โดย แต่
เนาะ
โดยนั่นแหละเพิ่นถามสาวแก้วเนาะ
โดย อื
สาวแก้วว่าอ้าวมันคือเป็นแบบนี้เรื่องที่ว่าอ่าทางอันผู้ว่าวเพิ่นทางว่าวทางไทยเพิ่นเอาเงินให้สาวลาวแท้บ่สาวแก้วก็ยังบ่ฮู้คือกันได้สนวน
ม อืมโดย
ว่าเพิ่นให้บ่ให้เนาะแต่สิมาเว้าว่าให้
ก็เพิ่น
แบ่งให้ว่าสาวแก้วกับสาวพรนี่แบ่งกันมันบ่แม่นเนาะ
มันบ่แม่น
โดย
อ๋อโดยโดย
<laughs> ถ้าเพิ่นให้ก็ให้อีหลีเนาะตอนนั้นเพิ่นให้โอนมาให้เนาะสาวแก้วมาให้พันหนึ่งเนาะตอน
โดย
โดย
นั้นค่ะ
อ๋อเพิ่นแม่นบ่
ชี้แจงแล้วก็ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้ก็บ่ได้ซื้อเนาะ
โดย
โทรศัพท์
โดย
โดย
ก็ของน้องซื้อเองอันนี้ก็
โอ
ซื้อหลาย้ปีแล้วแต่พุ่น
โดยโดยโดย
สองสามปีแล้วโทรศัพท์ก็
โดย
ก็เพิ่นสิเมื่อก็เพิ่นก็อยากเอาให้แต่เฮาก็บ่เอาเกรงใจเพิ่นเพิ่นว่า
โ
โอ
อย่าเพิ่นเพิ่
้
ดย
นเล่าว่าบ่มีเนาะก็เกรงใจอย่าว่าเฮาว่าเดี๋ยวค่ารถกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวก็บ่มีแล้วก็เพิ่นก็เอาให้ทิมให้ก็
โดยโดย
บ่เอาก็เฮ็ดได้ก็เอาให้เพิ่นให้ สามพัน
โอ้
โอ
โดยเท่านั้
มันก็น่า
้
น
รังเกียจที่ว่าเฮาบ่ฮับเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นก็
แม่น
แม่น
เอาให้เฮ็ดได้ก็ให้สาวแก้วก็อยู่มื้อน่ะเอาว่าบ่เอาเฮาว่า
แม่น
อืมโดยโดย
เฮ็ดได้ก็บ่เอาว่ะ
เพราะว่ากับมื้อนั้นเนาะก็คือว่าแหละทางสาวนวลก็มาก็เพิ่นก็เว้าคือกันเนาะสาวแก้วเนาะเพิ่นว่าถือเงินมา
โดย
สองหมื่นห้าพัน
อืม
แต่ทางพ่อเพิ่นเว้าเองเนาะ
แม่น
แม่น
โดยแต่ก็ทางเฮาก็เลยถามย้อนไปว่า อ่าแม่นบ่เงินเบิดส่ำนั้นเนาะ บ่แม่นมีทางธนาคารธนาคารบ่เนาะสาวแก้วอันนี้บ่โยกกันไปเนาะแต่ทางพ่อเพิ่นก็ตอบว่าเบิดแล้วเบิดเท่านี้
โดย โดย
แม่นก็ทางสาวพรก็ต้องเกรงใจเพิ่นเนาะ
ก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
แม่นแม่น
โดย
ไผก็บ่มีเฮาก็บ่มีเนาะคิดว่าย้านคิด่ว่าย้านเพิ่นบ่มีจะเพิ่นโอ๊ยมาชาวลาวต้มบ่ว่าคะรถก็มาเมื่อก็บ่ได้เมื่อเนาะยันหมด
แม น
แม่น
แม่น
อันนี้ก็เกรงใจเพิ่นเพิ่นมามาฮอดบ้านฮอดหยังอะเนาะ
แม่น
แม่น ก็เลยทางพ่อเพิ่นก็เลยตอบเนาะสาวแก้วเนาะว่า
เพิ่น โดย
ถ้าว่าค่ากลับนี่บ่ฮู้ว่าสิเหลือเงินจักพันเพิ่นว่าจังซั่นนะ
แม่นแล้วแล้วก็บ่เคยกล้าเอาของเพิ่นแล้วก็เพิ่นให้หยังก็บ่อยากเอาแล้ว
แม่น
แม
เกรงใจเพิ่น
่นแม่นแม่นแม่น
โดย
บัดนั้นบัดนั้นเพิ่นว่ากลับเมื่อเพิ่นเว้าว่า
แม่น
ชาวลาวต้มตัวเนาะก็บ่แม่นเฮาก็บ่ได้ตัวเนาะบ่ได้ว่า
แม่น
ตกลงปลงใจหยังกับเพิ่นหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
ให้เพิ่นเข้าใจในบ่อนจุดนี้
โดยโดยแม่น
แบบมาก็มาแบบปุบปับเนาะ
แม่นเฮาก็บ่ฮู้ซ้ำว่าเพิ่นสิมาหยังมาหยังเพิ่นแค่ว่า
โดย
อาจสิไปหาเด้อเพิ่นก็บ่ได้เว้าอย่างอื่นเนาะ
แม่นแม่น หากกรณีคือว่าชาวลาวตบนี่มันสิเป็นแบบนี้ ทางทางบ่าวไทยนี่สิคุคุยกับอ่าชาวลาวเนาะ
แม่น
ลงเอยกันว่าข่อยนี่มักฮักเจ้าแท้ชาวลาวก็ต้องเอ่ยว่าฮักคือกันมักคือกัน
แม่นนะ แม่นแล้วเนาะ
อ่าแล้วเพิ่นว่าเออมื้อนี้มื้อนั้นเด้อสิเมื่อบ่ายเมื่อขอ
แม่น
แม่น
ทางนี้ก็ต้องลั่นว่าโดย
แม่นแล้วเนาะอันนี้เพิ่น
อ่า
มาได้แบบนี้เนาะ
แม่นแม่น
ปฏิเสธเด้อันนี้นะ
ถ้าว่ามาแล้วชาวลาวปฏิเสธ
ถือว่าตัว
ถือว่าผิดบังถือว่า
ถือว่าต้มเนาะ
แม่น
ต้ม
อันนี้เฮาเฮาบ่ได้ให้ความหวังตั้งแต่แรกเนาะเฮาบ่ได้บอกว่าคบกัน
ต้มบ่าวไทย อืมโดยโดย
แม่น
เด้ออิหยังเนี่ยให้มาถามนำแม่นำหยังค่าดงค่าดอกเนาะอันนี้เฮาบ่ได้เว้าเนาะ
โดย
โดย
อันนี้ฮะเพิ่นคิดไปเองนะฝ่ายของเพิ่นเองนะ
อื
บัดนี้เนาะทางอันลูกเต้าของเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยหั้นนะสะนวน
ม โดย
เพิ่นบอกว่า อ่าก็โทรมาติสะแก้วแน่ ว่าอ้าวว่ะถ้าบ่มักบ่ฮักเป็นหยังจั่งให้เพิ่นเมือ ข้อยว่าข้อยก็บ่ได้บอกว่าซั่น ก็เฮาทางเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาเนาะ
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้
แม่น
<laughs> บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อันนี้ก็เพิ่นก็
บ่ฮู้นำเพิ่นคือกัน
แม่น
เพิ่นก็มาถามว่าเฮาคือกัน
พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าบ่ได้ตอบเพิ่นดอก
อ๋อ
โอ้มีคนแชตมาหาเจ้าบ่
เฮาก็ว่าโอ๊ยก็ช่างแล้ว แม่นเฮาก็บ่ฮู้จักว่าเป็นไผแต่ว่า
อ๋อ
ก็ย่าแล้วว่าบ่แม่นความจริงเฮาเลยบ่อยากไปนี่ย้านว่าไปตอบไปหยังเพิ่นย้านว่ามันร้ายแฮงอะนะ
อ๋อ อ๋อ
อื
เลยเฮาว่าปล่อยมันไปซะเดี๋ยวก็มันก็เงียบ
มแม่นแม่นเนาะ
แม
ว่า
แม่นแม่น
่นแม่น
เพราะว่าเฮาบ่ได้แม่นเป็นคนแนวนั้นเฮาบ่ได้เอาของเพิ่นอีหลีว่ะ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
เฮาก็บ่ได้หลอกเนาะเพิ่นก็เฮาบ่เอาเพิ่นก็ให้เด้
แม่นบ่เอาเพิ่นก็ยัดให้
แม่นค่ะ สามพันเพิ่นให้ส่ำนี้หั่นเฮาบ่แม่นว่า
แม่น
อืม
สองหมื่น สามหมื่นน่ะบ่แม่น
แม
แม่นแม่นเนาะ
เพิ่นซื้อมาค่ารถของเพิ่นค่าใช้จ่ายเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นหมดเท่าใด
่น แม่น
ก็มีแต่ทางเฮาแน่ถามเนาะ
แม่น
เท่านั้นแล้ว
เฮาก็
<laughs> เพิ่นก็ตอบส่ำนั้นแล้ว
เว้าเงินคำว่าสิไปขอให้โอนน่ะบ่เคยขอจักเทื่อใดให้โอนมาอิหยังอันน่ะบ่เคย
อื ม โดยโดย
กับที่ว่าเราคุยผ่านมาก็บ่ได้เคยเว้าเป็นชู้เป็นแฟนกันเนาะ
บ่ บ่
อ๋อ มีแต่คุยเป็นนับถือเป็นหมู่เป็นคู่เป็นอ้ายเป็นน้องกันไป
ก็คือว่าอันอันนี้น่ะคือว่าลูกสาวเพิ่นทักมาหาทางเจ้าแม่นบ่
แม่น
โอ้โดยโดย
เพิ่นทักมาโดยตรงเลย
หรือว่าเพิ่นบ่ฮู้หยังบ่ลูกสาวเพิ่น
บ่รู้คือกันเด้เนาะเพิ่นบ่รู้เหตุผลมั้ง
อืม
เฮาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะเฮาอยู่เพิ่นก็บ่ติเพิ่
แม่น
แม่นแม่น
นเพิ่นก็อยู่พุ่นเฮาก็อยู่พี่ก็
แม่น
เออบางทีอาจเพิ่นสิบ่ฮู้ก็มีสาวแก้ว
เออ
แม่นเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจว่าซั่น
เอ้ย แม่นบางทีเพิ่นก็ทำลาทำงานเนาะสมมุติหั้น
แม่น
แม่น
นะแล้วก็ทางพ่อเพิ่นอาจสิบ่ได้แนะนำจังซี่นะ
โดย
แม่นลูกก็เป็นห่วงพ่อเขา
โดยโดย
แม่นแม่นก็ของ
แน่ก็มื้อนี้เบิ่งเพิ่นก็
แม่น
ธรรมดาเนาะ
แม่นเด้เฮาก็เข้าใจเนาะ
โดยพ่อกับลูกเนาะโดยโดย
ก็พอผิดหวังเมื่อเพิ่นก็ก็อยากเว้าแหน่
อืมแม่นแม่นของ
แม่น
แม่น
ธรรมดาเรื่องนี้เนาะก็อยากไทยอยากถามบอกว่าเป็นแนวไรเรื่องราวเกี่ยวกับชาวลาวจังซี่นะ
โดย แม่น
อืมมักจริงบ่คือว่าให้ทางพ่อเมื่อหาจังซี่จังซั่นน่ะคิดว่าทางนี้น่ะบอกให้มาหาแต่
แม่นแล้วที่
แม่น
ที่จริงแล้วมันบ่แม่นเนาะ
จริงแล้ว แม่นบ่ได้เว้าจักคำเลยว่าเออ
โดย
มีแต่เพิ่นถามว่าอยากมาเออเฮาก็ตอบเนาะว่าอยากมาก็มาเนาะเฮาก็แบบนี้ซื่อ
โดย ก็ทางเฮาก็เป็นคนลาวเนาะก็แบบบ่อยากอ่าจะเสียสัจจะ
ๆแม่น แม่นบ่
แม่น
อ่าก็คือว่าคนต่างประเทศซะซะเพิ่นนี่เนาะเป็นคนละแม่นแม่น
แม่นอยากมาเที่ยวมาหยังมาเยี่ยมมาชมบ้านเฮาก็เออแล้วแต่เพิ่น
สักหน่อย เพิ่นอยากมาคันสมมุติว่าเราห้ามเพิ่นว่าสิว่าคันเราห้ามเพิ่นว่าสิว่าเอ้าอยากเมือดิ้นนำก็บ่ให้เมือว่าซั้นน่ะเนาะ
แม่นขี้องขี้คุยหลายคนลาวชาวลาวก็ได้จังซี่ซั่นบัดสิ
แม่น
แม่น
บ่งามอีกเนาะ
แม่น
โดยก็คือว่าบ่บ่ปฏิเสธหั้นล่ะอ่าเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามเฮาก็รับต้อนรับอย่างดีเนาะ
แม่น
โดย
โดย
เฮาก็บอกก็เลยไผอยากมาก็มาต้อนรับอยู่แล้วว่ามาก็
โดย
แม่น
บอก
โดย
ก่อนได้ว่าสิได้เตรียมว่า
แม่นแม่น
แม่น ก็อีกอย่างคนเรามันก็ก็หาก็คุยกันเนาะสะนวนเนาะ
แม่นแม่นบ่มีไผสิลงเอยกันไวปานนี้หรอก
แม่น
ต้องรู้ใจกันไปก่อน อันนี้ก็คือชาวพรเพิ่นก็ยังบ่ได้รู้ใจอิหยังเพิ่นหั้นนะก็อีกอย่างก็เนาะก็เฮาก็เพิ่นเคยอ่าผ่านประสบการณ์แนวบ่รับบ่ดีผ่านมาแล้วแม่นบ่
แม่น
แม่น
บ่อยากเจอซ้ำรอยอีก
แม่น
แม่นถ้าว่าดีก็ดีไปเนาะถ้าว่าเอาไป
แม่น
แม่น
แล้วก็ดีไปก็ดีไปหั้นนะแต่นี่มันต้องเสี่ยงเด้เฮาบ่ยังบ่ฮู้หยัง
แม่น
แม่นเราบ่รู้กกกกปลายสาเหตุมา
แม่นแม่นก็บ่ติทางสาวพรเพิ่นดอกคุณพี่น้องเอ้ย
โดย โดยก็
อันนี้ก็ต้องแบบเบิ่งกันไปก่อนหั้นแหละ
แต่ว่าบัดนี้น่ะเพิ่นโทรมาเจ้าก็รับอยู่บ่บัดนี้ถ้าเพิ่นเมือน่ะเพิ่นโทรมาอยู่บ่
โทรมา
โอ
โทรมาเฮาว่าอย่าแล้วบ่รับเด้อย้านลูกเราร้าย
้ โอ้
เฮาบ่อยากมีปัญหากับครอบครัวเพิ่นเฮาเลยบอกบอกเพิ่นว่าเจ้าบ่ต้องโทรมาก็อย่าเด้อเฮา
อ๋อ
แม่น
บ่อยาก
อืม
ก็บ่ได้รังเกียจ
มีปัญห
แม่นๆ
หยังดอกเนาะสาวพรเนาะ
าก็แม่นว่าบ่แล้วบ่อยากมีปัญหาอยากอิหยังกันนะ
อื ม
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย เดี๋ยวมีปัญหากับแบบครอบครัวเพิ่นหรือว่าลูกเต้าเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
โดย
สักหน่อยสิว่าผิดเถียงกันไปอีก
แม่นแม่นบางทีแบบอ่าลูกห่วงห้ามก็ทางพ่อเพิ่นก็คือว่าแน่เนาะก็
แม่น แม่น
<laughs> จิตใจมันก็ต่างกันอยู่เดะก็แบบ
แม่น
หันห่าวหรือว่าอยากมาอยากลิ้นหั้นแหละทางลูกห่วงห้ามกับเพิ่นก็อยากไปอยากมาจังซี่เนาะ
แม่น
บางทีมันก็ผิดพลาดอยู่พี่น้องเอ้ย
ก ทางเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าก็ยังห้ามพ่อแหน่น้อยหนึงเพิ่นว่าแต่ว่าห้ามพ่อบ่ได้ว่าซั่นจ้ะ
อืมเดี๋ยวบ่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นได้งานอยู่ที่ลูกเต้าแต่ละคนที่มาก็
แม่น เออรายงานเบิด
อ๋อ
เนาะก่อนเพิ่นสิมานี่ก็เพิ่นก็บอกว่าบอกกับลูกกับเต้าเบิดแล้วบัดพ่อพ่อกลับไปพ่อบ่สมหวังเป็นหยังคือมาหายทางเฮาสะนวน
อืม
ก็ว่าเนาะเจ้าว่าสิคืออยู่บ่เจ้าว่า
ก็ มันมัน มันก็บ่เกี่ยวกับผู้อันนำทางมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอ่าสองคนคือว่าเนี่ยเนาะ
แม่น โดย
เว้าแล้วเว้าอีกอันนี้นะขึ้นอยู่กับสองคน
แม่น
แม่น
ถ้าว่าภายหนึ่งบ่ฮับก็คือว่า ต่างคนก็ต่างอยู่เนาะ
แม่น
อ่า
ก็ทางข้อยก็อยากถามเนาะสนวนว่าอ่าถ้าสะแก้วผิดแน่ก็สะแก้วก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ว่าเอาทางหนุ่มไทยมาหาสาวลาวนี่และบัดหนุ่มไทยเมื่อหนุ่มไทยผิดหวังนี่ก็
โดย
หนุ่มสาวแก้วมาถ่ายทำเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษนำ เอฟ ซี ทุกท่าน
แม่นแม่นถ้าเฮาก็
ก็ ถ้าแม่น
ความรู้บ่เทื่อถึงถ้าว่าผิดพลาดก็เนาะ
โดย
แต่อันนี้เฮาก็ว่าทำดีที่สุดแล้ว
แม่นก่อนเราจะถ่ายเราก็ถามสองฝ่ายแม่นว่า
แม่นแม่นแม่น
โดย ก็เฮาก็บ่ได้แบบว่าสิดิ้นรนเข้าบาดเดียว
แม่นแม่นแม่น
<laughs> เนาะ
ก็บ่แม่นต้องขออนุญาตเพิ่นคักแน่เนาะก็บ่แม่นที่เฮาอ่าทันได้ทันทายเนาะ
แม่น โดย
ก็คือทางพ่อเพิ่นมื้อนั้นเฮาก็ต้องถามเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นว่ายินดีว่าซั่นเนาะ
โดย เพิ่นยินดีให้เราถ่ายแม่นนะว่า
แม่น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 
เราจึงถ่ายได้เนาะ
แม่น
โดย
ก็คือว่าเนี่ยเพิ่นก็เป็นคนเว้าเก่งแน่ร่าเริงเนาะแต่ทางเฮาก็แบบโอ้ย
โดย
ถ้าว่าบ่ปิดอัน คลิปก็คือว่าสิยาวเหยียดเลยล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น
แม่นเพิ่นเป็นคนอ่าพูดเก่งแล้วก็อารมณ์ดีหั้นนะเนาะ
แม่น
แม่น
โดยโดย ก็อันนี้ก็เฮาทางเฮาก็คือว่าเนี่ยมันก็ ถ้าผิดพลาดบ่อันนี้ก็มันบ่ฮู้เด้เนาะสาวแก้วเนาะว่าผิดพลาดแบบใดหั้นนะ
โดย แม่น
โดยโดย ก็คือทางสาวพรเพิ่นก็บริสุทธิ์ด้วยใจเพิ่นเอง
โดย
ถ้าว่าโอ้ลมแต่อันละคนมันก็หลายเนาะสาวพรเนาะ
แม่นแม่น
โดย
แม่นก็คือว่าเพิ่นก็เป็นสาวโสด ก็ยังบ่มีลูกมีผัวบอกง่ายๆเนาะสาวโสดนี่สิรับสายได้ทุกคน
แม่น
ก็คือเพิ่นเว้าว่าเออสายคือบ่ว่างจังซี่ซั่นคนเฮามันก็ต้องคุยแน่แม่นบ่
แม่น
แม่น
อ่าบ่ฮู้ว่าพี่น้องโทรมาหรือว่าญาติทางใดโทรมามันก็หลาย
แม่น
แม่น
เนาะ
แม่น
บ่คิดแต่แนวเดียวหั้นนะอ่า
บางทีเอื้อยโทรมาหรือว่าน้องโทรมาเนาะ
แม่นมันก็หลายคนลูกหลานหรือว่าคน
ก็หลายคนเด้
แม่น
สำคัญแม่น
แม่น
เพิ่นโทรมาก็เพื่อสิว่างก็บ่แห้งแล้วคุยจนเมื่อยพู้นแหล้วเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
บ่คืออันโทรเบอร์ได้แป๊บเดียวโอ้ยเท่านี้แหละเงินหมดอันนี้ว่าโทรเฟซเนาะเพื่อสิอันนั่น
<laughs> โดยโดย
เพิ่นก็โดดแน่
อืมแม่นแม่น
อ่ะ
ก็คือว่าเนี่ยเนาะก็คือเพิ่นทักเพิ่นหยังมาก็เฮาก็ตอบด้วยความจริงใจแหละอัน
ตอบแม่นก็ตาม
แม่น
สาวพรเอ้ยเออ
อันนี้แล้วเพิ่นว่าบ่ตอบเพิ่นย้านเพิ่นเสียใจโอ้อิหยัง
แม่น
แม่น
ทักไปสาวพรคือบ่ตอบแน่อิหยังนี่ย้านเพิ่น
โดยโดย
โดยโดย
ว่าให้เด้
ก็เฮาก็เว้าตามตรงหั้นแหละเนาะก็
แม่น
แม่น
บ่อยากคุยหลายอีกอย่างก็ย้านน่ะภายในครอบครัวทางฝ่ายอ่าหนุ่มละไทยเนาะย้านเพิ่นเดือด
แม่น
แม่น
ร้อนอีหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะภายในครอบครัวมันเป็นแบบใด
โดย
แม่นแม่น
หั้นนะ
ก็ถ้าว่าเพิ่นทักมาก็ทางสะพรสิบ่ตอบโลดก็บ่คืออีกเนาะ
โดย แม่นแม่น
แม่น
แบบว่าต้องตอบเพิ่นแบบว่าโอ้ข้อยก็บ่อยากคุยนำเจ้าหลายแบบนี้แบบว่าย้านผิดทางครอบทางครัว
แม่น
ให้เพิ่นเข้าใจแหน่แบบนี้นะเนาะ
แม่น แม่นแม่นให้เพิ่นเข้าใจในเจ้าเองหั้นแหละถ้าเฮาสิปฏิเสธมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะคนเฮาเนาะ
โดย
แม่น
โดยแต่มันคือแบบบ่จบบ่งามหั้นแหละ
แม่น
โดยจังไดก็คุยเพิ่นไปเออนิดๆหน่อยๆเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาเนาะเฮาก็คนมันเวียกอยู่แล้วแม่น
โดย
เฮาก็บ่ได้คุยหลายอยู่แล้วเฮ็ด่เวียกอยู่แล้ว
บ่ แม นแม่น คนเวียกคนงานอยู่แล้วเนาะ
โดย
แม่น
โดยก็มามื้อนี้ก็สิประมาณนี้บ่สาวแก้ว
ก็ ก็สิประมาณนี้ได้ให้คำตอบเนาะเพราะว่าอ่า
อื มโดยโดยก็อยากถามสาวพรว่ามีเพิ่นทักเข้ามาแบบอ่าแนวบ่เน้นนี่บ่ซั่นเนาะ
โดยแนวบ่ดีบ่หยังไปนะ
ยันว่าไลน์เอฟ ซี เนาะ
แม่น
โดยโดย
แล้ว เอฟ ซี ก็ข้องใจอยู่ว่าซั่นซะ
โดยโดย
โดย
หลายคนก็ว่าชาวลาวต้มเต็มนี่นั่นโอ้ย่มันบ่แม่นพ่อแม่
แม น
เฮาก็บ่สบายใจอย่างแน่เนาะ
พี่น้องเอ้ย แม่ นแม่นแม่น
ต้มส่ำใดคันต้มเฮาก็บ่พามาเฮาเดือ
โดย
แม่น
รสชาติเนาะแม่นบ่เฮาก็ต้องพาไปบ่อนอื่นเขาว่าอยากต้มอยากตั๋ว
โดย
แม
นะ
โด่ย
นแม่น
บัดอันนี้อีกอย่างว่ามีพี่มีน้องเพิ่นมานำเด้ก็ยังดีถ้าเพิ่นมาแต่เพิ่นน่ะโอ้ยแฮ่
แม่น
มันกว่านี้
งสาวลาวนี่ตายโลด
แม่น
แม่นแม่น
บ่แม่นแต่ตายแต่สาวลาวเลยสำนวนเลยตายทั้งผู้ถ่ายคลิปพร้อม
<laughs> โอ้โดย ก็อย่าว่ากันแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะเรื่องนี้มันก็หลายคนสิอาจเข้าใจเนาะบางคนก็สิอาจบ่เข้าใจก็ทั้งเฮาก็บ่ฮู้สิอธิบายให้อ่าให้เข้าใจแบบใดหั้นนะ
<laughs> แม่น แม่น
แม่น
แม่น
โดยจังใดก็พิจารณาเบิ่งหั้นแหละเนาะผิดๆถูกๆก็
โดย
เลย
บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็มานี่ก็บ่มีหยังได้เนาะสาวแก้วเนาะก็อยากให้เข้าใจทุกคนทุกคนด้วยว่า
โดย
เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามเบิ่งรับชมอ่า
แม่น
ทางสาวพรเพิ่นนี่แหละเนาะก็อยากให้เข้าใจก็อย่าว่าในนี่นั่นนั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย โดย
โดยก็อยากให้เว้าด้วยอ่าความจบความงามในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยด้วยเหตุด้วยผลเนาะ
โดยแม่นแม่น
โดย
อ่ะก็มานี่ก็ทางสาวพรก็สิได้กินข้าวกินน้ำเนาะโดยก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายเนาะสาวแก้วเนาะโดย
โดย โดยโดย เอาก็สิให้น้องเพิ่นไปหากินข้าวก่อน
ก็ แม่นแม่น
แม่น
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีทางสาวพร
อ่ะ สบายดี
โดย
อ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่าอั่นสแก้วก็ได้มาถามรายละเอียดนำสะพรชัดเจนเด้อพี่น้องเอ้ยที่ว่าอันว่าทางบ่าวไทยเพิ่นมาหาสาวพรมีอ่าเรื่องอีหยังเกิดขึ้นแน่สาวพรให้เพิ่นมาเทศอีกบ่เนาะคลิปนี้ก็มีคำตอบเรียบร้อยไปพี่น้องเนาะแต่สแก้วก็ได้ถามเพิ่นว่าสแก้วถ่ายทำนี่สแก้วผิดหรือบ่พี่น้องเนาะก็ช่วย เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาแน่ถ้าว่าสแก้วผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกท่านโดยที่เข้ามาชมคลิปสาวแก้วพี่น้องโดยเนาะอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย โดยฉันสแก้วก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงแต่นี้เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณนำ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสาวแก้วแต่ต้นจนจบ ฝากในเด้อฝากกดได้กดแชร์ติดตามรับชมช่องสาวแก้วบ้านเฮานำแน่เพราะเป็นกำลังใจให้สาวแก้วสร้างคลิปต่อๆไป โดย สำหรับคลิปนี้สาวแก้วก็ขอจบเพียงเท่านี้กับพบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี